ฮัลโหล
ว่าไงเจ้าหน้าที่มีอะไรหรือเปล่านะ
โอ้ปืนสวยนี่ปืนสวยจังเจ้าเอาไว้ยิงอะไรหรือ
อ๋อ อันนี้คือ ให้ข้าเก็บดิ
ไม่ฉันพูดเฉย
อ๋อข้าเอาไว้ยิงแบบศัตรูพืชน่ะ
ๆตัวพืช
ใช่ใช่แต่ข้าเก็บก่อนน่ะ
ที่นี่มันมีชื่อฟาร์มไหมเจ้ารู้หรือเปล่า
ชื่อฟาร์ม
ใช่
ฟาร์มเมล็ดกาแฟ
อืม
และมันฝรั่งน่ะ
ดีตำรวจสวัสดีนะ
อืม ฟาร์มเมล็ดกาแฟฝรั่งของอินทรีตาดำ
มาฟัง
แกรู้หรือเปล่าแผ่นดินที่แกเหยียบอยู่เนี่ย อืมต้องเสียเหงื่อแค่ไหนกว่าจะได้มันมา
โอ้ เหงื่อพวกท่านหรือ
เอ้ ยฉันก็เหนื่อยเหลือเกินเงินเดือนก็น้อย
ใจที่
คนละ20 เหรียญ30เหรียญแล้วกัน เดี๋ยวฉันจะให้แกทำงานต่อไปนะ
อันนี้อะไรเนี่ย
อืม
อันนี้
เขาเรียกว่าค่าสวัสดิการแห่งรัฐน่ะ
เจ้าหน้าที่ โอ้แล้วข้าได้อะไรเป็นการตอบแทนน่ะ
ได้คุ้มกะลาหัวน่ะ คุ้มนะข้าว่าคุ้ม
อืมข้าว่าข้าปกป้องตัวเองได้อยู่แล้วน่ะท่าน
เออข้ามีสี่คน แปดส้นตีน
<laughs> กลัว
เจ้า
ปล่อยเขามาเถอะ
เสียแค่ตังค์อย่างเดียวใช่ไหมไม่อยากเสียอย่างอื่นใช่ไหม
เออให้เขาไปเถอะนะสหาย
อืม
เขาเสียแล้วอ่ะ
เอออี
อีพวกข้าก็ ร่างกายไม่ค่อย สมบูรณ์เท่าไหร่ขาดสารอาหารนะอยากเอาเงินไปกิน
อืมอาติเองดูนะ
ต้อง
ข้าวอิ่มๆนะ
คติช้ำขนาดนี้อะคิดเดา
ต้อง ต้องการเท่าไหร่นะท่านเจ้าหน้าที่
เอามาสักคนละ30เหรียญอะ
คนละเลยหรือ ให้ท่านคนเดียวได้ไหมน่ะ
ใช่ อ้าวไม่แกสองคนน่ะคนละ30เหรียญน่ะ
อ่า
หมายถึงว่า
คนเดียวก็ได้นะคนละ30ถ้าคนเดียว60
หมายถึงว่าข้าให้เงินท่านคนเดียวได้ไหม
ใช่ ได้แกเลือกได้เลยแกเลือกเนี่ย
เอาข้าเลือก
หาฉันได้เลยแกอยากให้ใคร
ข้าเลือกคนที่มีอายุเยอะที่สุดน่ะเพราะว่าเขาจะได้เอาเงินตรงนี้น่ะไปดูแลรักษาเมื่อเขาแก่ชราน่ะ
โอ
โอ้ย
อื้ มฟังขนาดนี้ยังเก็บอารมณ์อีกเหรอ
พูดได้ดีแกมีวาทศิลป์นะเนี่ย
อืม
ข้ามีเหตุผล
เขา เขาจะบอกว่าจะให้จ่าเอาไปอมตอนอยู่ในโรงอ่ะ
ที่ดีน่ะ โอ้ไม่ใช่นะถ้าอมน่าจะเป็นเหรียญเดียวนะแต่นี้30เหรียญไง
โอ้
อมน่าจะอมไม่พอ
เอาเลยเอาเลยเต็มที่แกอยากจะแซะดูถูกยังไงฉันก็เต็มที่เพราะฉันได้เงินนะ
โอ้ครับข้าไม่ได้แซะน่ะท่าน
ฉันชอบเงินสุดละ
ขอโทษขอโทษ
อันนี้ยื่นให้ท่านได้เลยใช่ไหมนะ
ใช่ยื่นมาได้เลย โอ้ดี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  ไหนไหนแกลองทวนชื่อฟาร์มนี้อีกทีสิ
ฟาร์ม เมล็ดกาแฟและมันฝรั่งของ ฤาษีตาดำหมาแก่น่ะ
นะ
โอ้โห
อินซีอินซีอะ อินซีตาดำนะ
อะไรแก่ๆนะ
อ๋ออินซีตาดำเลย
พูดอะไรแก่ๆปะ
อินทรีตาดำมาตอนแก่
อ่า
นี่แกล้อเลียนจ่าฉันหรือ
โอ้เปล่านะท่าน
จะน่าจะเข้าใจมันได้มันน่าจะ โง่โดยกำเนิดอะ
โอ้เจ้าหน้าที่
ไปอย่างไร
ท่านพูดใช้คำพูดอย่างนี้กับประชาชนหรือ
แน่นอน ฉันต้องเด็ดขาดอะ ให้ดูเป็นหน้าเกรงขามนะ
โอ้เด็ดขาด ข้าว่ามันดู ถอยมากกว่าเกรงขามนะท่านอันนี้ข้าพูดตรงๆนะ
โอ้เจ้าพูดได้เต็มที่เลยข้าชอบ
ขอโทษครับพี่ ขอโทษนะพี่ผมไม่มีทางอีกเลยครับพี่ขอโทษครับพี่